ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio และนี่ก็คืออัปเดตข่าวหนังกัปตันอเมริกา Civil War แฟนๆกัปตันอเมริกาหลายคนนะคะ ก็คงจะรอมานานแสนนานว่าเมื่อไหร่จะได้ดูตัวอย่างหนังของ Civil War สักที แต่ดูแล้วนะคะ เราก็ไม่เห็นจะมีวี่แววว่าจะได้ดูเลย อาจจะต้องรอไปจนถึง Star Wars เข้าฉายนะคะ ที่จะได้ดูตัวอย่างหนังกัน แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูถึง artwork กันนะคะ ที่บริษัท Entertainment Earth เนี่ยที่เขาทำแก้วกาแฟ เขาก็มีภาพมาจากคอนเซปต์ของหนังต่างๆนะ และในภาพเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ ที่เราก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะคะ เรามาดูภาพแรกกันก่อนเลย ภาพแรกนะคะ เราก็จะเห็นแก้วกาแฟเป็นสีดำธรรมดานะคะ ข้างล่างเขียนแค่ Civil War นะ แต่ว่าพอใส่น้ำร้อนเข้าไปเนี่ย ภาพมันก็จะกลายเป็นกัปตันอเมริกา มีไอรอนแมน มีแอนท์แมน แล้วก็มีแบล็ควิโดว์ มีหลายคนเลยนะคะ แต่น่าเสียดายที่ภาพมันเล็กไปหน่อยทำให้เราไม่ค่อยเห็น detail นะ อยากจะเห็นเขาทำมาเป็นโปสเตอร์เหมือนกันนะ ภาพต่อไปนะคะก็เป็นภาพกัปตันอเมริกากับไอรอนแมนนะคะ พุ่งชนกัน แล้วเวลาใส่น้ำร้อนนะคะ จะมีตัวหนังสือ Civil War โผล่ขึ้นมานะ แล้วก็มีภาพที่มีคำว่า power นะคะ ภาพนี้เห็นแล้วตื่นเต้นมากที่สุด เพราะว่าคำว่า power เนี่ย ถ้าจะดูดีๆนะคะ เป็นการต่อสู้ระหว่าง Black Panther กับกัปตันอเมริกา อันนี้เนี่ยอยากดูมากๆเลย หวังว่าใน trailer ที่เราจะได้ดูในเดือนธันวานี้นะคะ จะมีจะมีฉากอะไรแบบนี้บ้างนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ย จริงๆชอบกัปตันอเมริกามากนะ แต่ก็เชียร์ Black Panther คือตอนนี้เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเชียร์ใครนะคะ ตอนนี้นี่เชียร์ทั้งสองคนเลย ภาพต่อมาเนี่ยเป็นตัวอักษรคำว่า Freedom นะคะ ตัวแทนของ Freedom ก็คือทีมของกัปตันอเมริกานะคะ ก็คือเสรีภาพต่างๆ อันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วนะคะ ประกาศว่าจุดยืนของกัปตันอเมริกาก็คือสิทธิเสรีภาพนั่นเอง แต่มาดูของทีม Iron Man กันบ้าง Iron Man นะคะ ใช้คำว่า justice นะคะ ยุติธรรม ส่วนตัวแล้วชอบมากๆทั้งสองอันเลย เพราะว่าคำสองคำนี้มันก็สื่อสารถึงอุดมคติของกัปตันอเมริกา ส่วน justice ก็สื่อสารถึงอุดมคติของ Iron Man ด้วยนะคะ คือเราดูแล้วมันก็ไม่มีใครถูกใครผิดชัดเจนนะ คือตอนนี้กำลังหาตัวเองมากที่ตื่นเต้นขนาดนี้ที่จะเห็นภาพจากแก้ว แก้วกาแฟ ก็เมื่อมันไม่มี trailer ไม่มีอะไรให้ดูนะคะ เราเราก็แบบไม่อยากจะดูอะไรที่มันสั่นๆไหวๆ ภาพเบลอๆนะ เราอยากเห็นแบบโปรโมมาเต็มๆ ตอนนี้แค่แก้วเราก็ตื่นเต้นไปก่อนได้นะคะ แล้วก็ยังมีภาพอื่นๆ ก็สวยแทบทุกอันเลยนะคะ อยากจะได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยากจะได้แก้วเนี่ย ก็ต้องรอไปอีกนานเลยนะคะ เพราะว่าแก้วนี้จะมาขายจริงๆอ่ะ หลังหนังฉายหนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็รู้สึกว่าโชคดีเขายังปล่อยอันนี้ให้เราดูก่อนนะคะ ส่วนตัวแล้วชอบมากๆ แล้วก็ชอบที่ได้เห็นกัปตันอเมริกากับแบล็คแพนเตอร์นะ อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง อยากจะเห็นนะคะ ต้องถามแฟนๆของ มาเวล ทั้งหลายว่าคิดว่าใครชนะแล้วอยากให้ใครชนะ ก็คิดยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้กันด้านล่างเลยนะ คลิปคร่าวๆนะคะ ก็เท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเห็นภาพทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถติดตามไปดูได้นะคะ คลิกได้ด้านล่างนี้เลยสำหรับคนที่เคยมาเจอกันในคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ช่องเราก็จะมีรีวิวหนังข่าวสารหนัง แล้วก็เรื่องย่อคอมิก ทุกๆอาทิตย์นะคะ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio แล้วเจอกันค่ะ